จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์และอสม.ที่เข้ารับการฉีดวัคซีนโควิด-19 ล็อตแรก นายภาณุ แย้มศรี ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ ที่เข้ารับการฉีดวัคซีน 19 ที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา ซึ่งทางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้รับวัคซีนจำนวน 1,800 โดส สำหรับฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์และอสม.รวม 900 คน คนละ 2 โดส ซึ่งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า วัคซีนในชุดแรกจะฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ ผู้ให้บริการด้านสาธารณสุขในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง คืออำเภอพระนครศรีอยุธยาและอำเภอบางปะอิน โดยจะเริ่มเปิดให้ประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อม ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไป และจะเริ่มฉีดให้ประชาชนได้ในเดือนมิถุนายน ขอให้ประชาชนทุกคนมั่นใจในความปลอดภัยและประสิทธิภาพของวัคซีน โดยคาดว่าพี่น้องประชาชนจะได้รับบริการฉีดวัคซีนด้วยความสะดวกรวดเร็ว ปลอดภัยจากโรคติดเชื้อโควิด-19 อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามมาตรฐานทางการแพทย์ต่อไป